ใครครับที่สนใจเติมเกม e ีฟุตบอลครับผมขอแนะนําเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า100%ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพลังฮะคลิปนี้ผมมาสอนอัพค่าพลังนักเตะหนึ่งคนครับที่ได้มาฟรีเพื่อนเพื่อนล็อกอินวันนี้ก็ได้รับฟรีๆไปเลยนะฮะจะอัพยังไงค่าพลังเท่าไหร่เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะ to to hold on to give me something to hold on to to hold on to นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามชอ่องนางขอลสารไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ